การพบไม่ได้แต่บนโลกเท่านั้นนะเขาบอกพบ UFO ทั้งบนโลกและบนดวงจันทร์ด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันนะฮะสองตัวนี้ว่าเป็นยังไงครับ UFO อย่างอันแรกเนี่ยเขาไปเจอที่อัฟกานิสถานก่อนเนี่ยคราวนี้โอ้โหเหมือนเอานิวเลยนะอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมเลยนะฮะอันนี้ไม่ใช่ภาพแต่งอะไรทั้งท่านสิ้นนะนี่คือเหตุในสถานที่จริงนะมีทหารอยู่นะครับเนี่ยนะเมื่อกี้บินผ่านไปเลยแบบแบบเขาโพสต์บอกว่าเนี่ยที่อัฟกานิสถานเนี่ยโอ้โห UFO บินกันว่อนเลยเนี่ยไม่ใช่ภาพเกมนะนี่ภาพจริงนะส่วนอีกคลิปหนึ่งอันนี้โอ้โหสุดๆเลยนะครับคลิปต่อมาเนี่ยคือถ่ายจากบนโลกนะแต่ถ่ายซูมเข้าไปที่ดวงจันทร์แล้วไปเห็นอะไรบางอย่างอ่าอย่างที่เรารู้กันว่าเนี่ยโอ้ซูมแบบเป็นดวงจันทร์ในตอนเย็นด้วยนะซูมไปเรื่อยๆครับซูมไปเรื่อยๆโอ้โหนี่แบบใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆเห็นเห็นจุดบางอย่างนะเนี่ยครับเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการลงจอดของ UFO บนดวงจันทร์อ่าคือถ้าอย่างมนุษย์เราเนี่ยฮะไปดวงจันทร์มาตั้งแต่ครึ่งศตวรรษที่แล้ว UFO มาจากไหนไม่รู้มาถึงโลกได้การไปที่ดวงจันทร์เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแถมถ้าเกิดทำคลิปนี้เป็นคลิปจริงนะก็อาจจะหมายความว่าตอนนี้เอเลี่ยนนะครับสร้างฐานทัพไว้บนดวงจันทร์ด้วยจุดประสงค์อะไรบางอย่างหรือเปล่านะฮะเตรียมจะบุกโลกหรือเปล่าเนี่ยไม่มีใครรู้นะครับโอ้ภาพนี้คือซูมเนี่ยจากโลกนะไปเห็นพื้นผิวดวงจันทร์เลยนะที่ถ้าเป็นสมัยนีลอาร์มสตรองเนี่ยคือเราสามารถเห็นปฏิบัติการอพอลโล สิบเอ็ด ลงจอดได้จากโลกเลยนะครับถือว่าโอ้โหเป็นภาพที่แบบตื่นตะลึงนะถ้าเป็นของจริงนี่คือสุดๆเลยนะอาจจะไปดูที่มากันดีกว่าว่าสองภาพนี้ตกลงเป็นอะไรนะครับไม่ใช่จากเกมด้วยนะนะอันแรกเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยอย่างที่บอกนะครับแหม UFO เนี่ยในอัฟกานิสถานนะ UFO บินกันว่อนเลยนะครับอันนี้อธิบายง่ายๆคือเป็นภาพ ซี จี ไอ นั่นเองครับสิ่งที่คริสโตเฟอร์โนแลนไม่ชอบเนี่ยมีคนเอาไปสร้างภาพที่หลอกคนเยอะแล้วนะอย่างนี้คนที่อัปโหลดก็คือ
<chuckles> อืม
UFO Section ห้าสิบเอ็ด นะชื่อนี้ก็บอกอยู่แล้วนะทางเว็บไซต์เนี่ยก็บอกว่าเขาจะอัปโหลดนะเรื่องเกี่ยวกับ UFO Alien นะครับเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการเดินทางอวกาศเนี่ยอันนี้เป็นหลักอยู่แล้วแต่เขาเป็นกลุ่มศิลปิน ซี จี ไอ ของฝรั่งเศสนะพอเป็นอย่างนี้ก็แน่นอนภาพที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยก็คือผลงานการสร้าง
ครับ
ซี จี ไอ ที่มันสมจริงของเขาเนี่ยส่วนอันนี้ที่บอกว่าเนี่ยเป็นภาพการนะ UFO ลงจอดที่ดวงจันทร์ก็เช่นเดียวกันเลย
ซูม อืม
ซูมจากโลกถึงดวงจันทร์เลยนะนี่ก็เป็นภาพจากการมนตราของ ซี จี ไอ เหมือนกันโดยคนชื่อว่าอเล็กเซนะครับอันนี้เขามีทั้ง TikTok Facebook YouTube Twitter นะมีหมดเลยนะซึ่งคนที่โพสต์อันนี้เขาตกใจเลยนะบอกเนี่ยมีคนหลายคนนะเอาภาพของอเล็กเซเนี่ยไปแชร์ว่าเป็นเรื่องจริงนะครับ คือในมุมของคนทำ ซี จี ไอ เนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้เป็นความสำเร็จนะ ทำให้คนหลงเชื่อได้แต่อย่างที่บอกนะถ้าคนทั่วไปก็ไม่รู้เนี่ย ไปเห็นภาพนี้นะก็คิดว่าเป็นเรื่องจริงก็กลายเป็นว่าเป็นเหยื่อ ข่าวปลอมอีกเช่นกันคือต้องบอกว่าตอนนี้เทคโนโลยีไม่ว่าจะเปลี่ยนไปยังไงนะครับการ
ครับ
อ้างถึงการเจอ UFO เนี่ย มันก็มีอยู่เรื่อยๆนะอย่างภาพที่เห็นเนี่ย เราอาจจะไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไรนะครับแต่ทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะตั้งคำถาม หรือมีสิทธิ์ที่จะรู้ด้วยนะว่าตกลงมันคืออะไรแต่อย่างน้อยข้อมูลที่ใช้ในการอ้างอิง ควรจะเป็นเรื่องจริง เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยการศึกษาที่มาของ UFO เนี่ย มันไม่ส่งผลดีต่อใครเลยนะไม่ว่าคนที่ต่อต้านหรือคนที่สนับสนุน มันจะมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไร้สาระจึงเหตุผลว่าทำไมเขาถึงต้องตั้งชื่อใหม่ให้แยกตัวมาเลยนะไม่เกี่ยวกับ UFO แล้วคราวนี้เป็นเรื่อง UAP เป็นปรากฏการณ์ประหลาดที่ตอนนี้เราจำเป็นต้องศึกษาให้ได้ว่ามันคืออะไรเพราะมันไม่ได้มีแต่เรื่องของอวกาศเท่านั้นนะมันอาจจะไม่ได้ใช่เรื่องของการเดินทางจากดวงดวงดาวเลยมันอาจจะเป็นเรื่องของความมั่นคงนะอาจจะเป็นภัยที่มันใกล้ตัวมากกว่านั้นจับต้องได้มากกว่านั้นก็ได้ซึ่งสำหรับสหรัฐเองครับเรื่องของความมั่นคงเนี่ย สำคัญที่สุดนะถ้ายังมีสิ่งที่ unidentified flying object หรือ unidentified aerial phenomenon อยู่เนี่ยมันดูแบบ มันดูไม่ไม่เป็นผลดีต่อความมั่นคงแต่อย่างใดเลยนะ